สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรสมบูรณ์นะครับ วันนี้ โอ้วันนี้อากาศ ร้อนขนาดแดดแห้งขนาดนี้ หกโมงเย็นแล้วนะครับมีขนาดหกโมงแรงเนาะยังแบบมืดเลย ยังร้อนอยู่เลย วันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมีเทคนิค เสียบกิ่งตอนกิ่งจะได้ให้มัน ได้กิ่งพันธุ์ที่ว่าโตเร็วเนาะเวลาเราเอาไปเสียบเออเวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยถ้ามันติดแล้วเราเอาไปปลูกเนี่ยมันจะ โตเร็วใหญ่เร็วขนาดเลย ไปเดี๋ยวผมพาไป อันนี้เป็นกิ่งเงาะเนาะต้นเงาะนะครับ ผมก็ ต้นเงาะ น้อยเนาะต้นเงาะที่ผมเพาะเมล็ดเอาอันนี้เพาะเมล็ดได้ เพาะเพาะเมล็ดมาสองต้น เนาะ ผมจะทำให้กิ่งพันธุ์เนี่ยมันมีรากแก้วสองอัน รากแก้วสองรากแก้วพอเราเอาไปปลูกเนี่ยมันจะโตเร็วมันจะหาอาหาร ให้กิ่งพันธุ์เขาเนี่ยให้โตเร็วต้นโตเร็วครับต้นใหญ่เร็วขนาดเลย ต้นมาครับก็มา ตัดไปเลยครับเนี่ยตัดยอดออกไปเลย ตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงๆนี่ครับ ตัดไปเฉียงๆแล้วก็ปัดด้านนี้เห็นหน่อยหนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สองเลย นะครับนะครับก็จะได้เนี่ยต้นหนึ่ง ก็เอามากิ่งพันกิ่งนี้เดี๋ยวสมมติผมจะเอากิ่งนี้เนาะ เอากิ่งนี้ ตัดใบออก ทำงานสะดวกขึ้นหน่อยนะครับพวกนี้เกะกะ อ่าอย่างสมมติผมจะเอาอันนี้เนาะ ก็จะ ดูประมาณนี้ครับ ว่ากิ่งเขาจะเสียบได้ประมาณไหนช่วงไหน กิ่งที่สอง กิ่งที่สองก็ประมาณนี้เนาะเราก็ตัดขึ้นไปเลย เฉือนขึ้นไปครับ ข้างนี้เฉือนขึ้นไปเนาะ แล้วข้างนี้ก็เฉือนขึ้นไปแฮม อ่าเฉือนสองข้างเนาะเพราะเรามีสองกิ่ง อันนี้ก็เสียบเข้าไปเนาะ เสียบกิ่งเข้าไป แล้วอันนี้ก็เสียบเสียบแฮมต้น กิ่งหนึ่ง นี่ครับเราก็เสียบให้มันได้ลักษณะนี้เนาะ กิ่งกิ่งพันกิ่งหนึ่ง กิ่งพันกิ่งหนึ่งเราก็จะได้รากแก้วสองอัน นี่ครับมันก็จะทำให้มันโตเร็วใหญ่เร็วเสียบแล้วก็พัน พันให้แน่นนี่ครับ พันเบอร์ให้น้ำมันเข้าเนาะ
อันปานมันแน่นบ่ให้น้ำเข้านะครับปานให้แน่นเลยบ่ให้น้ำเข้า แต่น้ำเข้าถ้าบ้านเนี่ยมันจะเน่า
อ่า เนี่ยครับทีนี้ก็เสร็จละนะครับก็ได้เราก็คอยมาเติมเอาน้ำมาเติม นี่ครับประมาณทักสองวันสามวันก็เอาน้ำมาเติมถุงเนี่ยครับ บ่ฮื้อบ่ฮื้อหากมันแห้งเรียบร้อยแล้วกับใบหญ้าครับลองไปย่าไปทำกันครับ ได้ผลจะได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ว่าทำเกษตรแล้วเนาะ เป็นจะได้พ่องครับมาเม้นมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะแล้วก็ เพื่อเป็นแนวทางไปทางเดียวกันเนาะครับ ว่าอาชีพเกษตรเนี่ยมันก็ยัง ไปได้อยู่ทำเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ ครับคลิปนี้ก็เต้อี้ก่อนเนาะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิค แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิค อื่นๆเทคนิคเดี๋ยวผมเอามาแนะนำใหม่เนาะครับ เต้อี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ